เป็นฟ้อน บูชามาลัยของลูกหลาน อันปันโอชา และ ไอ้ก่อน ที่ว่าขอบคุณที่หลัง
เอวา
เลวี่
ตั้งใจยิ้มสวย
โอ้ ยอด
ๆบูชาแม่
ชมดอกไม้ เบ่งบานสลอน ทุ่งผามอนว่าวนไป หา ดอกพิกุลยี่สุนจำปา ลมพัด พารำเพยขจรเพชรกระถินส่งกลิ่นหอมฟุ้งกำใจ จะรุ่งระรื่นเกสร จันกระเพาะช่างล่อ พมรให้หลงรังร้อนบินว่อน ตอม โอ้ ดอกไม้ ก็ได้ใช้กลิ่นอวดประทินที่แสนสุดหอม เราหรือใด เราให้ไฟดอมช่างน่าถนอมจริง เนอ
เปลี่ยนสายไฟไหม
โอ้ ดอกไม้ ก็ไม่งามเท่า พักแม่เจ้าแม่เท้าคำปินสำรวยเลิศจังเชิดชมจินบ่มีมนทินทั่วสรรพาง กลิ่นดอกไม้ ก็ไม่ ระรื่นห มชุ่มชื่นเท่าคุณพระนางพระเจ้าภักดีบ่มีจืดจางจนชีวิตวางไว้ เนอ
เอาจบบ่
แล้วบ่
เจ้าละว่า
ว่าจบง่ายจัง
อ่า
เพลงก็จบ
มารับทิปแล้วมารับทิป
ก่อนนี่ แล้วก็ร้อยตานอนนั่งรับอยู่
มารับทิปก่อน
อันนี้ก่อน
โอ้
มารับทิปก่อน
เนาะ ไม่ได้เตรียมตัวช่วงนี้เพลงมันแล้วทั้งแล้วควันตื้อๆอยู่เลย เอาท่าไว้นั่นลูกหลาน
เอาแม่มารับทิปก่อน
เอามาอยู่หน้าเวท
อันนี้วัน
ี
มามา
นี้ อันนี้นะโอ้เขาลังห่างคือไก่ท่านบัดนี้
อันปันมาอันปันพาน้อง ตั้งแถวตั้งแถว
มาแม่
ตั้งแถวอันปัน
มารับทิปกันหน่อยละมา
อันปันเอวี่เอวาโอ้
ไอ้ตาอ่างไปให้ทิปหลาน
เอวี่ ตาอ่างให้ก่อนนะตาอ่างให้ก่อนนะ
มา เออ
มารับทิป
รับทิปรับทิปรับรางวัลเอาไปเลยก่อนก็ได้
ครับทุนการศึกษา
เออ
เอาคนนี้ฝากแม่ไว้
ถ่ายรูปหน่อย
ฝากแม่ไว้คนนั้น
โอ้ยเกินสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า พระมงคล ขอให้ผู้ให้ยืนยง ร่ำรวยร่ำรวย ขอผู้ให้จงเจริญ ขอผู้ได้จง ฟังความ ลูกหลานได้งดงาม ผู้ให้ได้ถูกใจ โอ้จะไปบลอดนะคนนึงเลย หลายบัตรตัวเพิ่งแสบนะ โอ้เนี่ยนอน
ปีหน้าเต็มที่กว่านี้นะยิ่งใหญ่
อันนี้ ให้ลูกหลานฝึกฝนเพื่อให้ ลูกหลานได้ เจริญในจิตชีวิตแจ่มใสเป็น มุนตา
โอ้
โอ้ พรสวรรค์ชั้นประเสริฐ
สา
ให้ผู้พูดถึงยัง ให้ผู้พูดถึงยังไง ว้า ถือว่าถือกันเนาะ โอ้แม่นเลย
ยังไงจะถึง30 ล้าน
ผู้ก็ถือ ก็ถือ โอ้แม่น สุดยอด โอ้ยหลาน
ยายนางสิได้30 ล้าน
โอ้ ตาให้อีก
ตาได้สั่นตาสิได้
โอ้ปีหน้า
ตา
ล้าน
ยิ่งใหญ่นะปีหน้ายิ่งใหญ่
เอาให้พ่อตาด้วย ให้พ่อตาเนี่ยทางไหนให้พ่อตา
พ่อจ๋าเดี๋ยววันนี้เอาให้พร้อมก่อน
ให้พ่อมาเลยล่ะ ฮะ
โอ้แป๊บเดียวสูง
ได้พ่อมาจากไหน
ตั้งเลย
สาวแล้ว
อืม
โอ้ ผู้รู้ว่าทำอะไร
ศึกษาวัดครับ
ไอ้พ่อปูมันบ่ซื้อผู้เพลงว่า สุดยอด
ถ่ายรูปไปแล้วบอก
นะก็เป็นการจบสิ้นในการไหว้ครูจ้ะ
ถ่ายขอถ่ายกับหลานได้มั้ย
เขาอยู่ไปเล่นกัน
ได้ที่เรา
ทุ่ม
พ่อ
ทุ่มหรือ2 ทุ่ม
กับนางรำแน่
เออโอ้ ที่ก็สินอนนั่งรับนี่เนาะ ที่ถามว่าที่อื่นมัน
ถ้าเป็นลาปูโหลด
มา
อ่า
สาธุ ดีไม่แห้งอ้าวขอดีสบายเด้อ
เดี๋ยวปู่ผูกแขนเป็นสิริมงคลกันเนาะอยู่ข้าวหรือยัง
เดี๋ยวรอก่อน
เนาะ
ไม่มีโอกาสได้เจอ
อ่าครับ
ไม่รู้จะได้มาอีกวันไหน
มาตากับยายมาถ่ายกับหลานผู้ใดสิถ่ายรูปมา
อะไร
มา
บัดนี้มาเร็วๆ
ถ่ายกับปู่มาใครจะถ่ายก็ถ่าย
มาพ่อจ๋าแม่จ๋ามาเร็ว
อ่า
มา
เพราะวันลา
มา
ก็หมดแล้วต้องรอ
มา ลูก
บอกเอา
ปีหน้า
มา
<laughs>
เร็วๆเขาจะ
เพราะว่า
แต่งตัวในจุกปูดบานนึงเนี่ย
อ่า อยากให้ปลูกได้ทุกเขียวเพราะเป็นสีลักษณะกิน
แต่ที่โรงงานนะไม่ให้ใส่
กินไป อ๋อเหรออ๋อโรงงานอะไรครับเนี่ย
โรงกล่องเขา
ไม่แน่ใจอ๋อ
เอาผู้ใดสิถึง 30
มี GMP
โอ้เขาอาจจะอย่างนั้นแต่ไม่เป็นไรก็ยังไง
ล้านเกาะ ผู้ใดเกาะ
ก็ใส่ได้
ก็เก็บไว้
ใช้กับ 30 ล้าน
3 วัน
เก็บไว้เพราะว่า
3 วัน
อะไรเพราะว่าอย่างไวๆเนี้ย
โอ้หนึ่งสอ
เขาบ้านไฟไหม้แต่ได้ปลูกใหม่ๆพี่สาวผมอยู่ที่ลพบุรีปีไหนเนาะ
ง งาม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 บัดนี้
มัน5 ปีมาแล้วบ่ลูกปี
อัด
กูบ่ซื้อ
อัดมาไทยบ่
น้ำท่วม
บ่ได้เลย
แต่มีเด็กเขาเห็น
มาไทยบ่
ตอบมาตรฐานเลย
เอาพา บ้านมีพญานาค
โอ้โห
เด็กคนนั้นไม่รู้มองเห็นยังไงเหมือน
ฮะ
อย่างน้อยก็
อยากแบ่งก็พออยู่บ่
จากหนักก็เป็นเบา
เอาแบ่ง ให้พ่ออยู่บ่นี่ เอาลูกบ่เก็บไว้เป็นค่า
ทุนการศึกษานี่
ค่าเทอมบ่
โอ้ต้องคิดยานะอันหน่อยดิ
เก็บไว้บ่ โอเก็บไว้โอเก็บไว้กับแม่โอเค
<laughs> เออ
โอ้พี่ดาวจะมาโอ้พี่ดาวมาพี่ดาวจะมาให้ทาพี่ดาวจังเลย
อืม อยากจะมาโอ้ย
โอ
โอ้ย้
ย
พ่อคนดีใจนั่น
<laughs> พี่ดาว
เรียบร้อยดี
โอ้อุตส่าห์สิล่ำให้พี่ดาวมื้อนี้ให้พี่ดาวเบิ่ง
<laughs> อ่า
นะสักหน่อยก็จะลาเครื่องไหว้
อ๋อ กุหลาบ
เครื่องไหว้
ดี
เพื่อเป็นมงคล
ฮะ เอาของลูกผู้เสือกลับบ้านน้ำ เออคุณเสือกลับบ้านน้ำ ทำอะไรสิ
เดี๋ยวต้องมาไล่เจอกับบ้านน้ำ
อืมใช่
ถนนให้พี่น้องได้เบิ่งว่ามีอาจารย์ท่านใดแหน่เป็นการจัดอันดับเทื่อแรกของศิษย์ทับถนนในช่องผมเองเนาะพี่น้องแล้วก็บ่มีช่องใดจัดอันดับให้พี่น้องได้เบิ่งช่องนี้เป็นช่องแรกเท่านั้นเนาะพี่น้องเป็นที่ฮู้กันว่าลูกศิษย์พ่อทองใสทับถนนนั้นหลายคักหลายแหน่หลายหลาย
จะ ไปซื้อกับข้าว ไปซื้อ
โอ้ย
เอากระทงลง เอายาเข้ามาให้เหรอ ยาแอวมาฝากบอก ฮะ เออไป ยายก็ไม่เห็นเหมือนกันมันอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวให้
ถึงแผ่นดินอันแสนฮักแพงของภาษาลาวผู้อาจหารยังมีสาวสวยงามเหลือเกินเสินแม่เสินอายทหารพนักงานทั่วหน้าเสินมาแวยามสาวเสียงกวางมาแวเบิ่งจากมือจากวัน